สวัสดีครับคุณพ่อน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยนะครับทุกคนครับใครที่ว่างใครที่อยากจะลองดู MotoGP นะครับการแข่งขัน MotoGP รอบ Main Race ในสนามซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษในค่ำคืนนี้นะครับเวลาประมาณ สองทุ่มนะครับถ่ายทอดใครรับชมผ่านหน้าจอทีวีก็ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แต่ถ้าใครจะดูผ่านช่องทางออนไลน์ก็นะครับสโปทีวีสองหรือไม่ก็คือ บี ที Sport สองฮะแต่ถ้าอยากจะชมรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับก็ไปรับชมได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยนะครับในช่องทางที่ผมแจ้งมานั่นแหละโดยเฉพาะในรุ่นกลาง โมโต ทู เนี่ยก็จะมีนักแข่งไทยนะครับน้องก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งหมายเลขสามสิบทีม Honda Asia นะครับก็ไปลุ้นไปเชียร์กันได้นะฮะส่วน MotoGP นั้นมาสองทุ่มครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เตรียมเรื่องราวของแชมป์โลกนะครับ Max Verstappen เนี่ยมาฝากทุกคนกับความท้าทายใหม่ที่แชมป์โลกชาวดัตช์ผู้นี้นะครับกำลังจะเรียกว่านะฮะก้าวไปหามันในอนาคตซึ่งตอนนี้จะถามว่ามันอยู่ในขั้นตอนเรื่องของการเตรียมงานเตรียมการวางแผนอะไรไปถึงไหนแล้วสำหรับเส้นทางใหม่ที่แม็กเขาอยากจะทำก็คือบทบาทของบอสไม่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะฮะแม็กซ์บทบาทของเจ้าของทีมนะครับกำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะเตรียมนะครับส่งทีมลงแข่งขัน GT สาม ว่าอย่างนั้น และแม็กก็ฝันไปไกลกว่านั้นว่าโอเคถ้ามันไปได้เนี่ยเขาก็มองไปถึงเรื่องของ endurance ในในในอนาคตนะครับซึ่งแผนนี้จะสำเร็จตามตามแผนที่ที่เขาตั้งไว้นะครับก็คือในอีกสองปีข้างหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบห้า มันก็มาจากที่ตอนนี้เขาก็ได้ทำการแข่งขันเป็น sim racing ก็คือการแข่งขันคล้ายๆเป็น e-sport นะครับเป็นการเล่นเกมไปอะไรทำนองนั้นมันต่อยอดมาจากตรงนั้นตามจริงแล้วจะบอกว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่ามันมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า Max เองก็มีการสนับสนุนนะครับสำหรับ การกิจกรรมการการแข่งรถไม่ว่าจะเป็นรายการ ดี ที เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นรายการ World Rally นะครับที่เป็นรุ่นสปรินต์นะครับอันนี้รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนลูกชายของผู้จัดการส่วนตัวนะครับจะจะลงเป็นนักแข่งในตรงนั้นเนี่ย แต่นะครับมันก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ยังไม่เต็มตัวนักอ่านะครับเขาก็เลยต้องการที่จะ นำเขาเรียกว่าเป็น ทำด้วยตัวเองอะไรทำนองนั้นนะครับแบบว่าจะเป็นเจ้าของทีมแล้วก็ส่งทีมลงเลยนะฮะซึ่ง Max ก็กล่าวประเด็นตรงนี้ไว้ว่าเขาก็กล่าวผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับคือ Verstappen เอ่อ verstappen dot com นะครับ Racing เนี่ยนะครับว่า ตอนนี้เรื่องของการวางแผนของอะไรต่างๆนี่มันก็โอเคเสร็จสรรพสมบูรณ์ไปแล้วครับอยู่ใน การดำเนินงานแล้วในตอนนี้อ่าแล้วปีหน้าเนี่ยก็จะมีระดับความเข้มข้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งนะครับมันก็มาจากเรื่องของ Racing Sim นะครับตรงนั้นต่อยอดกันมาแล้วก็ Max เนี่ยนะครับมองว่าเส้นทางการเป็นนักแข่งในตอนนี้เนี่ยคือเหมือนทุกคนมาจาก ตรงนี้นะครับเหมือนจะมาจากเกมจากอะไรแล้วก็กระโดดเข้ามาสู่โกคาร์ทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขามองว่ามันมันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่อาจจะสูงในในตรงนั้นอยู่นะเขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าหลุดมาจากซิมปุ๊บแล้วเนี่ยก็กระโดดเข้าไปใน GT3 ในอะไรอย่างนั้นไปนะครับนั่นก็คือวิธีที่ที่เขามองแล้วก็ ก่อนหน้านี้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า Max เนี่ยเคยเปรยๆมาว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาวางมือจาก f1 นะครับจากฐานะของการเป็นนักแข่ง f1 แล้วเนี่ยเขาอาจจะไปลอง เอ่อรายการ Endurance อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ พอมาสักพักหนึ่ง Max ก็ออกมายืนยันนะครับว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าวงการ Endurance เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะอยู่ในตอนนี้มันยังไม่นิ่งก็อย่างนั้นดังนั้น Max ก็เลยตอนแรกอาจจะไปชิมลางดูก่อนในในช่วงหยุดช่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนแผนบอกว่าไม่เอาดีกว่าก็คือปล่อยให้มันมันนิ่งกว่านี้ก่อนถึงถึงจะค่อยไปว่าอย่างนั้นนะครับอาทีนี้ต่อมาในเรื่องของตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขา มีความกระตือรือร้นนะครับที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นโดยเร็ว ซึ่งเป้าหมายก็คือจะเอานี่แหละครับคนใกล้ตัวนี่แหละเข้ามาก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าลูกชายของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็คือได้ร่วมงานกันอยู่นะครับในรายการอื่นๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการลงแบบเต็มตัวไงดังนั้นก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะตรงนี้ก็บอกว่าเอาแค่คนใกล้ตัวนี่มาก่อนซึ่งกิจกรรมตรงนี้ก็มีคุณพ่อนะครับยอส เวอร์สตัปเปนเนี่ยก็คือดูแลช่วยแบบว่าไม่ห่างกันอยู่แล้วคุณพ่อก็เป็นนักแข่งด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะก็ จะทำในในรูปแบบของครอบครัวแต่แหมนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าทำเล่นๆนะเพราะว่าอ่ามันเป็นความท้าทายที่แบบว่าเขาก็อยากจะเป็นผู้ชนะ Max เนี่ยกล่าวว่านะครับ ความทะเยอทะยานที่อยากจะไปถึงชัยชนะเนี่ยระหว่างการเป็นนักแข่ง f1 กับในฐานะของบอสเนี่ยเขาเขามองว่ามันเท่ากันเลยนะครับเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองในตรงนั้นอยู่เหมือนกัน อ่านะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหนะฮะจะเอาทุกอย่างกันเลยทีเดียว Max เนี่ยตอนนี้อายุเพิ่งยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้าย่างย่างยี่สิบหกไหมถือว่าอายุยังน้อยมากครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนซึ่งตอนนี้เนี่ยสมัยที่สามเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรมาขวางได้แล้วล่ะครับแล้วอาจจะมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรือเปล่าอันนั้นยังไม่ทราบคงจะต้องลุ้นต้องดูกันต่อไปแบบยาวๆแต่เขาก็เตรียมนะครับเขาก็ปูทางเพื่อที่จะเรียกว่าอยู่ในเส้นทางของรถแข่งแต่อีกในอีกบทบาทหนึ่ง แหมน่าสนใจนะครับคือก่อนหน้านี้เราอาจจะมองใช่ไหมครับว่าความ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในชัยชนะในความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเขาเกิดขึ้นกับ Red Bull เนี่ยจะส่งผลให้เขาหมดไฟ หรือเปล่าจะส่งผลให้แบบว่าไม่มี passion ในการอยากจะลงอะไรแบบมันหมดแรงจูงใจหมดแรงบันดาลใจไหมผมว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้เขาอยากไปต่อก็คือเนี่ยฮะก็คือการเตรียมตัวก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็คาดหวังไว้ว่าใน GT สาม เนี่ยเขาจะส่งลงไปแล้วจะต่อยอดไปเป็น Endurance ด้วยเนี่ยเผลอๆจะให้ตัวเองได้ไปขับหรือเปล่านี่ผมคิดขำๆของผมคนเดียวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมายอมรับไงครับว่าอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆกับ Endurance นะครับแต่มันตอนนี้มันยังไม่นิ่งเนี่ยดังนั้นก็คือที่เขาบอกว่าผมจะทำทีม GT สาม แล้วอย่างน้อยจะต้องมีนักแข่งสองคนอยู่อ่าแล้วมันคงจะดีมากถ้าเกิดว่าต่อยอดไปเป็น Endurance ในอนาคตได้เนี่ยซึ่งผมผมขอเดาว่าเจ้าตัวอาจจะต้องแบบว่าขับเองแน่ๆละถ้าเปรยมาขนาดนี้นะฮะซึ่งในสองปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คือจะมีทีม GT สาม ว่าอย่างนั้นนะครับอ่าก็คอยดูรายละเอียดในตอนนี้ Max บอกว่าไม่ได้อยู่ในส่วนของการวางแผนอะไรแล้วทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วเหลือแค่นะครับอ่าเรื่องของการดำเนินงานที่ เริ่มต้นไปแล้วในตอนนี้ดังนั้นก็คือชัดเจนนะครับหรือให้มองอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นอย่างนี้ไหมฮะว่าเขาอยากจะทำตรงนี้เพราะว่าบางทีถ้า f1 มันผูกขาดจริงก็มันก็เบื่อหน่ายได้ไงพอมันหมด passion ตรงนี้เขาก็จะมี passion เฮ้ย อยู่ในฐานะของบอสอาจจะทำให้เขามีไฟคือบอกว่าความต้องการที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ย มันไม่แตกต่างกันเลยฮะในฐานะของนักแข่ง f1 ในตอนนี้กับอนาคตข้างหน้ากับเจ้าของทีมโอ้นะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับผมว่าน่าจะเป็นข่าวที่ถูกใจแฟนๆของ Max มากๆเลยนะครับในรูปแบบของตรงนี้คือนักแข่งเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ retire ออกไปแล้วหรือยังไม่ retire ก็มีนะครับอย่างใน MotoGP เนี่ยหลายๆคนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าก็มักจะหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือปูทางเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าวันใดวันหนึ่งตัวเองนะครับ retire ออกไปหรือว่าบทบาทมันเปลี่ยนไปก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ดีใจด้วยนะครับกับ อีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่ Max เนี่ยเขาเลือกให้กับตัวเองเอาไว้นะฮะนั่นก็คือชัดเจนแล้วว่า เกิดมาเพื่อที่จะเป็นนักแข่งเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรก็ได้นะครับในวงการรถแข่งจริงๆครับโอเคทุกคนย้ำนะครับถ้าจะไปดู MotoGP กับผมก็ MotoGP เนี่ยมาสองทุ่มนะสปอร์ตทีวีสอง บี ที Sport สองแต่ถ้ามีโทรทัศน์ก็เปิดเลยครับ พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหกแต่ถ้าจะไปดูนักแข่งไทยก้องสมเกียรติใน โมโต ทู ก็เปิดหน้าจอทีวีนะครับประมาณใกล้ๆทุ่มหนึ่งนะครับ พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก เลยนะครับก็จะได้รับชมไปลุ้นไปเชียร์กันที่ Silverstone ไม่แน่ใจนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมามันตกตลอดเลยไงนะครับแต่พยากรณ์อากาศเนี่ยผมเข้าไปดูก่อนเข้าอัดคลิปเนี่ยรู้สึกว่าฝนจะตกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่ track จะแห้งนะครับดังนั้นก็ไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับกับการ support กับการติดตามกับคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามานะครับตอนนี้อาจจะงอยๆหน่อยนะครับเพราะว่าเกมการแข่งขันก็หยุดพักไปเดี๋ยวให้นักแข่งเขาได้ไปชาร์จไฟไปเติมพลังไปพักผ่อนหย่อนใจกันหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาในช่วงปลายเดือนนะครับโอเคลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ